ในคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกไป แสดงให้เห็นภาพเหตุการณ์ในโรงอาหารของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งพ่อครัวสองคนกำลังเตรียมอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียน หนึ่งในนั้นใช้เท้าที่สวมรองเท้าบูทเหยียบมันเทศที่กำลังล้างอยู่ เขาใช้เท้าเหยียบมันเทศเพื่อขัดและเทน้ำออก ก่อนจะตักน้ำใหม่แล้วใช้เท้าเหยียบซ้ำอีกครั้ง ขณะที่ชายอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆกำลังใช้มือล้างขิง แต่ไม่ได้มีการตักเตือน หรือแสดงท่าทีว่าเห็นว่าการกระทำนั้นไม่เหมาะสม เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ได้สร้างกระแสความไม่พอใจอย่างรุนแรง ส่งผลให้พ่อครัวคนดังกล่าวถูกไล่ออกทันที นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ โดยตั้งคณะกรรมการสอบสวน และสั่งพักงานผู้อำนวยการโรงเรียนชั่วคราว ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ บางคนตั้งคำถามถึงมาตรฐานการดูแล และตรวจสอบคุณภาพอาหารของโรงเรียน เช่น ทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจัง ไม่มีคนคอยควบคุมดูแลอาหารเด็กเหรอ บางคนแสดงความเป็นห่วงด้านสุขอนามัยโดยระบุว่าอาหารที่เด็กๆ กินแบบนี้ไม่ปลอดภัยเลย อย่างไรก็ตาม ยังมีบางความคิดเห็นที่มองต่างออกไป เช่น ฉันคิดว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะสุดท้ายมันเทศก็ต้องปอกเปลือกแล้วล้างใหม่อยู่ดี เหตุการณ์นี้กลายเป็นที่ถกเถียงในสังคม และทำให้เกิดข้อเรียกร้องให้มีมาตรการควบคุมคุณภาพอาหารในโรงเรียนที่เข้มงวดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำอีก